สวัสดีครับ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กันคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลหวยลาวพัฒนา ผมเคยนำเลขสูตรการคำนวณ หาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวและชุด 2 ตัวล่างให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สอนวิธีการคำนวณ หาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูล สลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาดูการสรุปครับผลการออกสลากหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 2 0 2 1 3 3 2 0 2 1 3 3 เลขท้าย 4 ตัวครับ 2 1 3 3 2 1 3 3 3 3 ตัว 1 3 3 1 3 3 2 ตัว 3 3 3 3 2 ตัวล่าง 2 1 2 1 นี่คือผลงวดล่าสุดนะครับ วันที่ 24 พฤศจิกายนครับ ก็ต้องขออภัย FC กันอีกครับงวดล่าสุดหลุดทั้งบนทั้งล่างครับ เพราะว่างวดล่าสุดมาเลขต่ำนะครับ ทั้ง 6 ลวกครับมาเลขต่ำแล้วก็ทั้ง 6 หลักนี้ครับมีเลขซ้ำอยู่ 2 หลักครับ ฉะนั้นตัวเลขน้อยลงมาครับ ดึงมาจากงวดล่าสุดนะครับงวดก่อนนะครับ ซึ่งออก 4 ตัว 6 2 6 2 3 8 ครับ 2 3 8 3 ตัวหลัง 3 ยังมาครับ 2 ยังมาครับ ไหนยังมายังลงมาเหมือนเดิมครับ ก็ยังการคำนวณหวยลาวพัฒนาในงวดหลังๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะ คำนวณ ลำบากไม่คำนวณยากครับ ไม่ไปตามสูตรเท่าที่ควรครับ ก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ตั้งความหวังไว้ครับ มาลุ้นกันต่อครับวันที่ 26 ครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมแนะนำเลขท้าย 4 ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก 2133 มาคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับ หลักพันจะมีทั้งหมด 4 สูตรคำนวณแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดคือ 2 มาคำนวณสูตรที่ 1 ได้ 6 เป็นตัวตั้ง 6 ได้จากการนำหลักพันคือ 2 ให้บวกตัวครับ2บวก2เท่ากับ4บวกนำส่วนรับคือ 4 บวกหลักพันคือ 2 ครับ4บวก2เท่ากับ6เท่ากับ6เอา6ตั้งตั้ง6บวกจะได้6เพิ่มไปเลข9ตัวก็แล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ได้หลักพันสุดที่2ครับได้ 8 เป็นตัวตั้งครับ 8 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันคือ 2บวกหลักพันก่อนนั้นคือ6ครับ2บวก6เท่ากับ8เท่ากับ8เอา8ตั้งตั้ง8บวกจะได้8เพิ่มไปเลข9ตัวก็แล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6 ต่อไปหลักพันสูตรที่ 3 ครับได้ 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยคือ 1 บวกหลักพันคือ 2 ครับ1บวก2เท่ากับ 3นำผลลัพธ์คือ 3 บวกหลักพันคือ 2 ครับ3บวก2เท่ากับ 5 เมื่อเท่ากับ 5 เอา 5 ตัวมาตั้งตั้ง 5 นับลดจาก 5 1 แต้มคือ 4 บวกจาก4เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2แต่ราคาสูตรที่ 4 ครับได้ 7 เป็นตัวตั้งนะครับ 7 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักหน่วยบนคือ 3 บวกหลักพันคือ 2 ครับ3บวก2เท่ากับ 5 นำผลลัพธ์คือ 5 บวกหลักพันคือ 2 ครับ5บวก2เท่ากับ7เท่ากับ 7 เอา 7 ตั้งตั้ง 7 บวกจาก7เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณหลักพันให้นับแต้มจากกัน4สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนได้ไหมหลักพันครับนี่ 1 2 4 8 9 0 ครับ 1 2 4 8 9 0 ได้ 6 ตัวใน 6 ตัวนี้ครับผลในสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวนี้ครับ ดึงเลข 1 ดึงเลข 2 ดึงเลข 4 ดึงเลข 9 ครับ 1 2 4 1 2 4 9 4 ตัวนี้เป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับ มาดูสูตรหลักร้อยครับทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดละสูตรคือ 1 มาคำนวณครับสูตรที่ 1 ได้ 3 เป็นตัวตั้ง 3 ได้จากการนำหลักร้อยคือ 1 บวกตัวเองนะครับ1เท่ากับ 2นำผลลัพธ์คือ 2 บวกหลักร้อยคือ 1 ครับ2บวก1เท่ากับ3เท่ากับ3มา3ตั้งตั้ง3บวกจากเลข3เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1แต่หลักร้อยสูตรที่ 2 ครับได้ 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยมาสุดคือ 1 บวกหลักร้อยก่อนคือ 2 ครับ1บวก2เท่ากับ 3 เมื่อได้กับ 3นำผลลัพธ์คือ 3 บวกหลักร้อยคือ 1 ครับ3บวก1เท่ากับ 4 เมื่อได้กับ 4 เอา 4 ตั้งตั้ง 4 บวกจาก 4 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2ไปหลักร้อยสูตรที่ 3 ครับได้ 8 เป็นตัวตั้งครับ 8 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับ 8 ตัวนี้ได้จากการนำได้ 2 ครับทานโทษครับ 2 ครับ 2 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักพันคือ 2 ครับบวกหลักร้อยคือ 1 ครับ2 1เท่ากับ 3 เมื่อได้กับ 3 เอา 3 มาตั้งนับลดจาก 3 แต้มคือ 2 บวกจาก 2 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0เป็นหลักร้อยสูตรที่ 4 ครับได้ 5 เป็นตัวตั้งครับ 5 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับได้จากการนำตัวเลขให้นำตัวเลขหลักนะครับหลักหน่วยก็คือ 3 ครับบวกหลักร้อยคือ 1 ครับ3บวก1เท่ากับ 4นำผลลัพธ์คือ 4 นะครับบวกหลักร้อยคือ 1 ครับ4บวก1เท่ากับ 5เมื่อได้กับ5เอา5ตั้งตั้ง5บวกจากเลข5เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณหลักร้อยให้นับแต้มชน4สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไปแล้วก็จะมีดังนี้นะครับ นับชุดไหนไม่มี 5 6 7 8 9 0 ครับ 5 6 7 8 9 0 ได้ 6 ตัวนะครับหลักร้อยครับ 6 ตัวนี้ครับผลในสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข5ดึงเลข6ดึงเลข7ดึงเลข9ครับ5 6 7 9ดึง4ตัวนี้ครับเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับ มาดูสูตรตัวเลขหลัก 10กันต่อครับต้องมา4สูตรครับจะได้สูตรจะนำเลขหลัก10งวดล่าสุดก็คือ3มาคนครับสูตรที่1เลข9เป็นตัวตั้ง9ตัวนี้ได้จากการนำหลัก10คือ3บวกตัวเองครับ3บวก3เท่ากับ6ตามผลลัพธ์คือ6บวกหลัก10คือ3กับ6บวก3เท่ากับ9เมื่อได้กับ9 9ตั้งตั้ง9บวกแก่ได้9เพิ่มไปให้9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ทำไมหลัก10สูตรที่2ครับได้6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับ ให้นำหลัก10ก็รู้สึกคือ3บวก10ก่อนคือ3ครับ3บวก3เท่ากับ6เมื่อได้กับ6เอา6ตั้งตั้ง6บวกจากเลข6เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4แต่หลัก10สูตรที่3ครับได้8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนก็คือ2บวกหลัก10คือ3ครับ2บวก3เท่ากับ5นำผลลัพธ์คือ5นะครับบวกหลัก10คือ3กับ5บวก3เท่ากับ8บวกกับ8เอา8ตั้งตั้ง8บวกจากเลข8เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ต่อไปหลัก10สูตรที่4ครับได้7เป็นตัวตั้งนะครับ7ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักร้อยก็คือ1ครับบวกหลัก10คือ3ครับ1บวก3เท่ากับ4นำผลลัพธ์คือ4บวกหลัก10คือ3ครับ4บวก3เท่ากับ7เท่ากับ7เอา7ตั้งตั้ง7บวกจากเลข7เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลัก10ก็ให้นับแต้มเกี่ยวกับ4สูตรนะครับจัดได้เลยที่ผมนับแต้มเช่นในไว้ก็จะมี1 2 3 4 9 0ครับ1 2 3 4 9 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้นะครับผลนี้สูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวหนึ่งครับ ดึงเลข1ดึงเลข3ดึงเลข4ดึงเลข9ครับ1 3 4 9ดึง4ตัวครับ1 3 4 9เป็นเลขเด่นประจำหลัก10นะครับมาดูสูตรหลักหน่วยครับตัว4สูตรครับจะได้สูตรจะนำเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือ3มาคำนวณครับสูตรที่1เลข9เป็นตัวตั้ง9ได้จากการนำหลักหน่วยคือ3บวกครับ3บวก3เท่ากับ6นำผลลัพธ์คือ6บวกหลักหน่วยคือ3ครับ6บวก3เท่ากับ9เมื่อได้กับ9 9ตั้งตั้ง9แล้วก็บวกจากเลข9เพิ่มไปเลข9ตัว9แล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7แต่เป็นหลักหน่วยสูตรที่2ครับได้4เป็นตัวตั้งครับ4ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักหน่วยก็คือ3บวกหลักหน่วยก่อนคือ6 8ครับ3บวก8เท่ากับ11นำผลลัพธ์คือ1ตัวหลังบวกหลักหน่วยคือ3ครับ1บวก3เท่ากับ4เมื่อได้กับ4เอา4ตั้งตั้ง4บวกจากเลข4เพิ่มไปได้9ตัวกันแล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2และหลักหน่วยสูตรที่3ครับได้8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักแสนก็คือ2บวกหลักหน่วยคือ3ครับ2บวก3เท่ากับ5นำผลลัพธ์คือ5นะครับบวกหลักหน่วยคือ3กับ5บวก3เท่ากับ8เมื่อได้กับ8เอา8ตั้งตั้ง8บวกจากได้8เพิ่มไปใน9ตัวกันนะครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ตัวหลักหน่วยสูตรที่4ครับได้6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับ ให้นำหลักร้อยคือ1ครับบวกหลักหน่วยคือ3ครับ1บวก3เท่ากับ4นำผลลัพธ์คือ4บวกหลักหน่วยคือ3ครับ4บวก3เท่ากับ7เมื่อเท่ากับ7เอา7ตั้งตั้ง7นับลดจาก7 1แต้มคือ6บวก7เลข6เพิ่มไปใน9ตัวกันเลยครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักหน่วยก็ให้นับแต้มเดียวกับ4สูตรครับจะได้เลขผมนับแต้มชนเดียวครับมี1 2 4 6 9 0ครับ1 2 4 6 9 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้ครับผลในสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข4ดึงเลข1ดึงเลข4ดึงเลข6ดึงเลข0ครับ1 4 6 0ดึง4ตัวนี้ครับจาก6ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับนี่เป็นสูตรคำนวณหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่26พฤศจิกายนนะครับ มาดูการจับคู่ชุด2ตัวล่างและชุด2ตัวบนครับดูชุด2ตัวล่างก่อนนะครับในชุด2ตัวล่างผมก็จะนำหลักพัน4ตัวครับ1 2 4 9ครับ1 2 4 9จับคู่หลักร้อย4ตัวครับ5 6 7 9จะได้ชุด2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ1วัน10จับคู่หน่วย4ตัวจะได้1 5 1 6 1 7 1 9 2วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับ จะได้2 5 2 6 2 7 2 9 4วัน10จับคู่หน่วย4ตัวนะครับจะได้4 5 4 6 4 7 4 9 9วัน10จับคู่หน่วย4ตัวจะได้9 5 9 6 9 7 9 9ทั้งหมดชุด2ล่างจับคู่ไว้16ชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัวล่างครับ มาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวบนผมจะนำหลัก10 4ตัวครับ1 3 4 9จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ1 4 6 0จะได้ชุด2ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ1วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับจะได้1 จะได้1 1 1 4 1 6 1 7 3วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับ3 1 3 4 3 6 3 7 4วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับ4 1 4 4 4 6 4 7 9วัน10จับคู่หน่วย4ตัวให้9 1 9 4 9 6 9 7ทั้งหมดในชุด2ตัวบนจับคู่ไว้16ชุดนะครับ นี่เป็นชุดตรงๆ2ตัวบน16ชุดและชุดตรงๆ2ล่าง16ชุดนะครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับดูชุด2ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด2ตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดใน16ชุดนี้ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับ ชุดเด่นที่ผมตัดแล้วครับสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่น2ครั้งที่ตัดจาก16ชุดมาก็จะมี4 6 4 7 9 6 9 7 4ครับ4 6 4 7 9 6 9 7 4ชุด4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2ตัวล่างชุดตรงๆตัดมาจาก16ชุด มาลุ้นกันว่า4 6 4 7 9 6 9 7จะมาหรือไม่เลยเก่งเลยกับ16ชุดนี้ครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตารางก็นำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเลขที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับมาโดยชุดสรุปเด่น2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดนะครับใน16ชุดนี้ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดจาก16ชุดแล้วมีดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมี 4 1 4 6 9 4 9 6 4 ครับ 4 1 4 6 9 4 9 6 4 ชุด 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น 2 ตัวบนชุดตรงๆตัดจาก 16 ชุดมาลุ้นกันว่า 4 1 4 6 9 6 9 4 9 6 จะมาหรือไม่และอยู่ในกลุ่ม 16 ชุดนี้ครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนาก็นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ มาดูชุด 3 ตัวบนนะครับในชุด 3 ตัวบนผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับ หลักร้อยตามสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ5 6 7 9ครับ5 6 7 9 4 ตัวดึง 2 ตัวครับดึงเลข 6 ตัวหนึ่งครับดึงเลข 7 ตัวหนึ่งวางที่หลักร้อยครับผมจะนำ6และ7 2 ตัว มาจับคู่กับชุดเด่นสมศรีครับ4 1 4 6 9 4 9 6 จะได้ชุด 3 ตัวหวยลาวพัฒนาแต่นี้ครับในชุด 3 ตัวบนนะครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับ6วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสมศรีชุดที่6 4 1 6 4 6 6 9 4 6 9 6 7วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสมศรีชุดจะได้7 4 1 7 4 6 7 9 4 7 9 6 ทั้งหมด8 ชุดนะครับนี่เป็นชุด3ตัวชุดตรงๆ8ชุดมาลุ้นกัน8ชุดนี้จะเดินตามสุดหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองกันต่อครับมาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันก่อนนะครับในเลขท้าย2ตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่16 ชุดสรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นมี4 6 4 7 9 6 9 7 ชุดเน้นนะครับชุดเน้น2ตารางเน้นไปที่4 7นะครับเน้นไปที่4 7ครับส่วนชุดรองครับรองไปที่4 6ครับรอง4 6เน้น4 7รอง4 6นะครับนี่คือ2ตัวล่างครับ และในชุด2ตัวครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16 ชุด สรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นมี4 1 4 6 9 4 9 6 ชุดเน้นนะครับเน้นไปที่41ครับเน้นไปที่41นะครับชุดเน้นเน้น41ลองไปที่46ครับลอง46เน้น41ลอง46ครับนี่เป็นชุดเน้นรองเลขท้าย2ตัวบนจาก4ชุดเหลือ2ชุดนะครับมาดูชุด3ตัวบนครับมาดูชุดเน้นรอง3ตัวครับในชุด3ตัวบนตามสูตรที่คำนวณจับคู่ไว้8ชุดครับใน8ชุดนี้ครับชุดเน้น3ตัวเน้นไปที่741ครับเน้นไปที่741นะครับส่วนชุดรองครับส่วนชุดรองรองไปที่นะครับส่วนชุดรองรองไปที่746ครับรอง746เน้น741รอง746ครับนี่เป็นชุดเน้นรอง3ตัวจาก8ชุดเหลือ2ชุดมาลุ้นกันครับว่า สลากหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่26พฤศจิกายน2ตารางจะมา46หรือ47หรือไม่2ตัวจะมา41หรือ46หรือไม่และชุด3ตัวจะมา741หรือ746หรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาชุดเน้นชุดรองนะครับมาดูชุด4ตัวครับชุด4ตัวผมจะนำชุดในรอง2ตาราง2ชุดครับ46และ47จับคู่กับชุดในรอง2ตัว2ชุดครับ41และ46จะได้ชุด4ตัวดังนี้นะครับ ชุด 4 ตัวครับที่สรุปจากคู่เด่นว่าก็มี 4 6 4 1 4 6 4 6 4 7 4 1 และ 4 7 4 6 ทั้งหมด 4 ชุดครับนี่เป็นชุด 4 ตัวชุดตรงๆ 4 ชุด มาลุ้นกันว่า 4 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปเลขท้าย 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวใน 2 ตารางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 พฤศจิกายนให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับ ในชุด 4 ตัวตามสูตรคำนวณจากผู้วิ4ชุดครับที่4ชุดนี้สรุปฟันธงชุด 4 ตัวเด่นที่สุด เน้นไปที่ 4741 ครับ 4741 3 ตัวสรุปฟันธงไปที่ 741 741 2 ตัวบนสรุปฟันธงไปที่ 4141 2 ตารางสรุปฟันธงไปที่ 4747 นี่เป็นชุดสรุปฟันธง 4 ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวและ 2 ตัวล่างนะครับ มาดูชุดสรุปเด่น2 ตัวบนล่างครับจากสูตรคำนวณจับคู่เด่นในชุด 2 ตัว มีดังนี้ครับชุด 2 ตัวที่สรุปเด่นไว้ก็จะมี 4 6 4 7 9 6 9 7 4 1 9 4 ทั้งหมด 6 ชุดครับ 6 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2 ตัวมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่าง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ นี้เป็นข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับที่ผมได้นำมาลงคลิปให้กับ FC ท่านที่ชอบแนวทางหวยลาวจะได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณ สูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้ในงวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับขอบคุณ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ FC ท่านใดถ้าหากโชคดีแล้วอยากให้กำลังใจสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปกับแอดมินก็มาช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องทางที่ FC ทุกท่านครับถ้าหากท่านโชคดีแล้วครับอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจกับแอดมินช่องทางนี้ได้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ทำการสนับสนุนกันตลอดมาเรื่อยมาครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันตลอดไป และขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ